ทำไมถึงจะต้องมี สรรเสริญพระบารมีก่อนชมภาพยนตร์ ตั้งแต่เกิดมาจนอายุได้ประมาณ5 ขวบ ทางบ้านของผมได้พาไปชมภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตที่ได้ดูในโรงนั่นก็คือไททานิกแต่ก่อนที่ภาพยนตร์จะฉายนั้น ทุกคนต่างก็ยืนให้กับภาพภาพหนึ่ง ก่อนจะเป็นวิดีโอประกอบเพลงสรรเสริญพระบารมีณตอนนั้นผมเองยังไม่เข้าใจว่าทำไมในโรงภาพยนตร์ถึงต้องมีขั้นตอนนี้ การยืนถวายความเคารพในหลวงมีความเกี่ยวโยงอย่างไรกับการภาพยนตร์ จนเมื่อผมศึกษาอยู่สาขาภาพยนตร์ในช่วงปีที่หนึ่ง อาจารย์ที่ปรึกษา ได้ทำการพาไปทัศนศึกษายังหอภาพยนตร์ศาลายาจังหวัดนครปฐม ซึ่งที่นั่นเรียกได้ว่าเป็นสถานที่รวบรวมเอาความทรงจำของความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนชาวไทยกับศาสตร์ของภาพยนตร์เอาไว้มากที่สุดในประเทศเลยก็ได้ และแน่นอนว่า ในเมื่อมาถึงที่ที่มีข้อมูลเยอะที่สุดขนาดนี้ หลายคนคงอดที่จะถามไม่ได้ว่า ทำไมถึงต้องมีการยืนให้กับเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนดูหนัง ซึ่งผมและเพื่อนๆก็ได้คำตอบดังนี้ครับ ภาพยนตร์ เริ่มเป็นที่รู้จักแก่ปวงชนชาวไทยในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ซึ่งตรงกับช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในสมัยนั้น ที่แน่นอนว่าเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารย่อมไม่มีประสิทธิภาพเทียบเท่าปัจจุบัน วิธีเดียวที่จะทำให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารได้โดยพร้อมเพรียงกัน คือการที่ประชาชนจำนวนหนึ่งในกลุ่มใหญ่จะต้องรับรู้ข่าวสาร โดยอยู่ในสถานที่เดียวกัน ได้รับชมภาพรับฟังเสียงอย่างพร้อมกัน คล้ายกับว่ารับชมข่าวสารทางโทรทัศน์ เพียงแต่การรับชมภาพยนตร์ข่าวสารนั้น จะสามารถกระจายระบบภาพและระบบเสียงได้ดีกว่าทางโทรทัศน์เครื่องเล็กๆรวมไปถึงการจุคนให้รับรู้ข่าวสารนั้นสามารถจุได้ถึงหลักร้อย ต่างกับโทรทัศน์ที่ไม่เกิน10 คน ก็มองภาพไม่ออก ฟังเสียงประกาศไม่รู้เรื่องแล้ว ทั้งนี้คงไม่ต้องพูดถึงประสิทธิภาพการกระจายเสียงของวิทยุ ทำให้ภาพยนตร์ในยุคนั้นถูกนิยามชื่อให้เข้าใจตรงกันว่าหนังข่าว เมื่อทราบถึงจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ในประเทศไทยแล้วว่ามันคือการฉายข่าวบนผ้าใบผืนใหญ่มากกว่าฉายเรื่องราวเพื่อความบันเทิง ก็อาจจะยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่า แล้วสรรเสริญพระบารมีในโรงภาพยนตร์ล่ะมีที่มาอย่างไร นั่นก็เป็นเพราะหน่วยงานเพียงหนึ่งเดียวในยุคนั้นที่สามารถถือสิทธิ์ ในการประกาศข่าวสารใดๆให้แก่ราษฎรได้ทราบโดยพร้อมกันนั่นคือหน่วยงานราชการ ซึ่งขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์แต่เพียงพระองค์เดียว เพราะระบอบการปกครองในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นยังเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นั่นคืออาญาสิทธิ์เป็นของกษัตริย์โดยสมบูรณ์ หมายความว่า ผู้ถือสิทธิ์ในการสื่อสารผ่านสื่อช่องทางหลักก็คือพระมหากษัตริย์เอง ทำให้การรับชมและรับฟังหนังข่าวนั้นจำเป็นต้องมีพิธีทางราชการประกอบอยู่ด้วย ย่อมทำให้การปิดท้ายการรับชมหนังข่าวนั้น ผู้ชมจำเป็นต้องยืนถวายความเคารพแด่พระมหากษัตริย์ด้วย แต่ถึงอย่างนั้น การยืนถวายความเคารพก็ยังเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการชมภาพยนตร์อยู่ดี แต่ทำไมในปัจจุบันจึงปรากฏขึ้นก่อนชมภาพยนตร์ เพราะสื่อภาพยนตร์ในปัจจุบันนั้น ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อประกาศข่าวสารบ้านเมืองในยามวิกฤตแบบหนังข่าวแล้ว แต่เป็นสื่อที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงความจรรโลงใจ หรือการวิพากษ์วิจารณ์สังคม รวมไปถึงการมี end credit ซึ่งหลายคนเลือกจะไม่รอให้ end credit จบ แล้วต่อด้วยการยืนถวายความเคารพแด่เพลงสรรเสริญพระบารมี ผู้ชมนั้นเลือกที่จะเดินทางกลับบ้าน ก่อนอย่างเร่งรีบ เพราะฉะนั้นการยืนถวายความเคารพแด่บทเพลงสรรเสริญพระบารมีจึงต้องย้ายมาฉายก่อนรับชมภาพยนตร์ไปโดยปริยาย